ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ครับ คลิปนี้เรามาดู Honda Wave 125 คันนี้กันนะครับพี่น้องนะ คันนี้ผมดันด้นข้ามจากยโสธรไปเอารถที่พื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพื่อนๆนะ รถคันนี้นะครับรับแจ้งจากลูกค้าเข้ามาว่ารถสตาร์ทไม่ติดรถวูบดับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วเขาก็ยกไป ซ่อมในที่แห่งหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ที่แห่งนั้นนะครับก็ได้ทำการรื้อเครื่องออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ทำไมนะครับผมถึงได้รถคันนี้มาก็เพราะว่าการตกลงราคาค่าบริการนะครับ ของ ที่แห่งนั้นกับลูกค้าตกลงกันไม่ได้ เพราะว่า ค่าใช้จ่ายค่าบริการนะครับได้ยินเขาคุยกันว่าหลัก 4 หลัก 5 เลยแหละนะครับ ขอเบิกก่อนว่างั้นนะครับทั้งที่นะครับรถคันนี้อาการวูบดับมันเกิดจากสาเหตุอะไรยังไม่รู้นะครับ แต่มีการรื้อเครื่องมาแล้วนะครับ แต่นะครับการที่ว่าค่าซ่อมหลัก 4 หลัก 5 หรือว่าค่าบริการหลัก 4 หลัก 5 นั้นนะครับ โอ้มันก็ถือว่าเยอะนะ ที่แน่ๆถ้ารื้อเครื่องลงมานะครับก้านไม่ติดนะครับก้านแน่นนะครับพี่น้อง FC นะก้านแน่นแล้วก็ทีนี้เรามาทำการเช็คดูนะครับว่าระบบไฟนะครับปกติไหมนะครับ นะครับระบบไฟจะปกติไหมนะครับ อย่างน้อยรถมาถึงเราก็ต้องเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับพี่น้อง FC นะ เรามาดูกันนะครับว่าไฟจะมามากน้อยมาแรงไหมรถคันนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะ รถไม่มีแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆนะทีนี้ผมก็จะกดคันสตาร์ทเพื่อให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้เห็นประกายไฟเห็นไหมประกายไฟมานะครับ นั่นหมายความว่า touch coil ทำงานนะครับกล่อง CDI ทำงานนะครับสวิตช์กุญแจไม่เสียนะครับคอยหัวเทียนทำงานนะครับ ระบบชาร์จทำงานเป็นปกติ ไฟมาปกติแต่ยังไม่ฟันธงเพราะว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์มันเสียตอนร้อนมันเป็นไปได้เสมอนะครับเพื่อนๆแต่ที่แน่ๆนะก้านไม่ติดรถมีน้ำมันเครื่องนะครับ ไฟมานะครับเพื่อนๆรถวูบดับมันจะเกิดได้จากสาเหตุอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆนะอันนี้รถขบูนะทำง่ายๆเลยเช็คง่ายๆเบื้องต้นพื้นฐานไม่มีอะไรมาก ทีนี้นะครับเราไปดูอะไรที่เขาแยกชิ้นส่วนมาให้เรากันดีกว่านะครับเพื่อนๆนะ ชิ้นส่วนนะครับที่เขาแยกมาเราก็ไม่รู้หรอกนะครับ เรา ขี้เกียจเสียเวลาเช็คนะครับว่ามาครบมาหรือไม่ครบถ้าไม่ครบเดี๋ยวเราซื้อใส่ใหม่นะครับเพื่อนๆนะชิ้นส่วนใส่กลังมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆผมไปรับรถชิ้นส่วนใส่กลังมาแบบนี้ ไม่รู้ว่ารางก้นทะลุหรือเปล่าน็อตหายไปกี่ตัวก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้ตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยมันเป็นกลางคืนนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปสั้นให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงนะครับ จะเป็นการถ่ายตอนกลางวันนะครับเพื่อนๆนะเอาเป็นว่าผมอธิบายอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันรถคันนี้นะครับเบ้าฝาสูบแห้งนะครับเบ้าฝาสูบแห้งนะ คำว่าเบ้าฝาสูบแห้งนั่นหมายความว่าน้ำมันเครื่องนะครับในห้องเครื่องมีแต่น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นหัวลูกสูบนะครับไม่ขึ้นมาห้องเผาไหม้นั่นหมายความว่าลูกสูบแหวนเขาดีเขาฟิตอย่างแน่นอน นะครับเครื่องยนต์ไม่หลวมนะครับลูกสูบไม่มีรอยเบรกลูกสูบใหม่ๆเลยนะครับก็ถ้าเป็นลูกสูบเก่านะครับมันจะขึ้นคราบเหลืองมากกว่านี้นะครับอันนี้มันไม่ขึ้นคราบเหลืองนะครับมันมีเขม่าก็จริงนะครับพี่น้อง FC นะเขม่าแต่เป็นเขม่าแห้งนั่นหมายความว่าเครื่องยนต์ไม่ได้หลวมนะครับน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นห้องเผาไหม้นะครับรถไม่มีอาการควันไหลอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะถ้ารถควันไหลเขม่าจะเปียกชื้นนะครับเขม่าที่หัวลูกสูบจะเปียกชื้นนะอันนี้รถก็ไม่มีร่องรอยของลูกสูบเบรกนะครับลูกสูบไม่ได้เบรก นะครับเบ้าฝาก็แห้งนะครับวาล์วก็ปิดดีนะครับเพื่อนๆนะวาล์วก็ปิดสนิทดีนะครับ แล้วรถที่ว่านะครับมีอาการวูบดับมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรเพื่อนๆคิดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรทำไมเขาถึงต้องทำการรื้อเครื่องนะครับ นั่นแหละนะครับเขารื้อเครื่องลงมาแล้วนะครับเขารื้อเครื่องลงมาแล้วแต่นะครับเขาหาสาเหตุยังไม่เจอฟันธงยังไม่ได้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแต่ที่แน่ๆนะครับการรื้อลงมาแบบนี้ความเสียหายมันเกิดขึ้นนะครับเกิดจากตรงไหนแหวนครับ แหวน นะครับยังไงเดี๋ยวผมมีคลิปสั้นมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแหวนลานนะครับมันมีรอยบิ่นนะครับนอกจากรอยบิ่นแล้วแหวนลานมันยังเกิดความเสียหายก็คือบิดเบี้ยวเสียรูปนะครับแหวนลานเสียรูปนะครับ นี่ถ้าเราดูดีๆนะครับแหวนลานมันจะไม่ตรงนะเห็นไหมมันมีรอย แหวนแตกด้วยนะครับแหวนลานนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้ามันเป็นมาก่อนนะครับถ้ามันเป็นมาก่อนตอนที่เขาประกอบคนแรกที่เขาประกอบ นะครับรถมันน่าจะมีอาการควันไหลนะครับเพราะว่าแหวนที่มันฉีกขาดหรือว่ามันแตกมันต้องไปบาดกระบอกสูบ นะครับ ถ้าว่าหลวมนะครับผมก็ไม่เคยเจอแหวนลานหลวมแล้วแหวนลานหลุดออกจากร่อง นะครับไม่เคยเจอเท่าที่ซ่อมรถมานะครับแต่แหวนลานมันเสียรูปได้อย่างไรและแหวนลานมันแตกบิ่นได้อย่างไรนะอันนี้มันน่าคิดแต่ที่แน่ๆแหวนชุดนี้นะครับไม่คุ้มค่าที่จะซื้อมาเปลี่ยนเพราะว่าการซื้อแหวนเปลี่ยนนะครับเพิ่มไปอีกร้อยกว่าบาทหรือว่า200เนี่ยมันก็ได้คว้านเป็นชุดลูกสูบแหวนตัวใหม่มาเลยนะครับเพื่อนๆนะ นะครับในเคสนี้แน่นอนครับผมเสียดายนะครับ ปากแหวนเขาก็ฟิตดีนะครับปากแหวนเขาก็ฟิตดีเลยแต่มาเสียตรงแหวนลานนะครับพี่น้อง FC นะ ดังนั้นนะครับในเคสนี้ผมก็ต้องทำการคว้านแต่ก่อนที่ผมจะทำการคว้านผมก็ต้องเรียบเรียงแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปก่อนประกอบกลับเข้าไปขี่ครับจนกว่าจะหาสาเหตุเจอหรือว่าฟันธงมั่นใจได้ว่ารถคันนี้มันวูบดับเพราะอะไรนะครับหาสาเหตุเจอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับผมถึงจะทำการถอดลงมาคว้านที่แน่ๆ หลังจากที่ผมประกอบกลับเข้าไปแน่นอนครับรถมีอาการควันไหลแน่ๆนะครับเพราะว่าแหวนลานมันมีปัญหาแล้วนะครับ นะครับยังไงนะครับก็นะครับ ค่อยติดตามรับชมกันต่อไปแต่ที่แน่ๆพรุ่งนี้เดี๋ยว ตอนกลางวันผมถ่ายคลิปสั้นมาลงอีก 2-3 คลิปก็แล้วกันเป็นเรื่องของแหวนลานนะครับกับลูกสูบให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูปากแหวนนะครับได้ดูแหวนลานที่ว่ามันมีปัญหานะครับ นะครับรถคันนี้อาจจะวูบดับเพราะน้ำมันลงไม่พอลงไม่ทันก็เป็นไปได้ นะครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยผมการันตีเลยนะว่าตัวเครื่องไม่มีปัญหานะครับยังไงมีคลิปสั้นในการตรวจเช็คแคมว่าวาล์วยันไม่ยันวาล์วคดไม่คดอีกรอบนึงนะครับมีการตรวจเช็ค ระยะห่างของปากแหวนอีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมถ่ายคลิปสั้นอีกรอบนึงนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับรถคันนี้น้ำมันเครื่องไม่ขาดนะครับลูกค้าบอกว่าผมเพิ่งผ่าเครื่องไปปีเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เครื่องยนต์มันจะหลวม และเท่าที่ดูจากสีน้ำมันเครื่อง ดูจากลูกสูบนะครับรถคันนี้นะครับ ไม่มีคราบเหลืองที่ด้านข้างของหัวลูกสูบนั่นหมายความว่ารถคันนี้รักษาดีน้ำมันเครื่องไม่เคยขาดไม่ใช้คำว่าเติมนะครับเขาใช้คำว่าเปลี่ยนถ่ายถ้ารถเติมน้ำมันเครื่องแล้วขับนะครับหัวลูกสูบด้านข้างของหัวลูกสูบเนี่ยมันจะเป็นคราบดำๆเหลืองๆนะครับคราบสีน้ำตาลนะครับอันนี้มันบางๆนะครับก็แสดงว่ารถคันนี้บำรุงรักษามาเป็นอย่างดีนะครับเพื่อนๆ FC นะก็ยังไงก็รอรับชมตอนต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าเคสนี้ผมจะหาปัญหาเจอไหมนะครับจะจบที่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบไว้เท่านี้สวัสดีเพื่อนๆครับ